โอเคค่ะ ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ก็อยู่กับโมจิเหมือนเดิมวันนี้ก็จะมาจัดอันดับสกินของ Tel'Annas ให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าสกินไหนของ Tel'Annas เนี่ยสวยงามแล้วก็น่าซื้อน่าเล่นด้วยนะ และต้องขอบอกก่อนเลยว่าสกินของ Tel'Annas เนี่ยโมจิยังมีไม่ครบนั่นก็คือเป็นสกินของ Mythical ทั้ง2สกินเลยนะ ที่เหลือก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบสกินไหนก็สามารถบอกกันที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โมจิด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสกินแรกกันเลย สกินนี้เป็นสกินระดับ heroic สีเขียวนั่นเองนะ นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นโมเดลสีเขียวเหมือนกันนะ เอฟเฟกก็น่าจะไม่มี และสกินต่อไปเป็นสกินระดับ limited สีม่วงนั่นเอง สกินนี้ก็เปลี่ยนแค่โมเดลเหมือนเดิมนะ นี่แต่ถือว่าสวยงามอยู่ ส่วนตัวโมจิชอบสกินนี้เนื่องจากผ้าคลุมสวยมากๆ และสกินนี้เป็นสกินระดับวาเลนไทน์นั่นเอง นี่น่าจะเป็นสกินคู่กับโมทอสนั่นเองนะสำหรับสกิน Tel'Annas สกินนี้ และสกินต่อไปเป็นสกินระดับ limited สีเขียว นี่นะก็จะเปลี่ยนโมเดล สวยงามเลย และสกินต่อไปเป็นสกินระดับ Mythical นั่นเอง สกินนี้โมจิไม่มีเลยเพราะหายากมากเลยนะ เป็นฉากเปิดตัวได้สวยมากๆนั่นเองนะ นี่เป็นหุ่นยนต์รบสวยงามจริงๆ และสกินต่อไปเป็นสกินระดับ limited สีส้มนั่นเองนะทุกคน นี่สำหรับสกินนี้ก็ถือว่าสวยนะ และมีเอฟเฟกต์ด้วย และสกินต่อไปเป็นสกินระดับ limited สีเขียวนั่นเอง นี่นะก็โมเดลถือว่าสวยและโอเคอยู่สำหรับสกินนี้ และสกินต่อไปเป็นสกินระดับ Dimension Breaker นั่นเองก็เป็นสกินของ Tel'Annas นะ นี่ถือว่าสวยงามสุดๆเลยสำหรับสกินนี้นั่นเองโดยส่วนตัวโมจิเอาสกินนี้ไปเล่นมากกว่านะ เพราะมันดูอลังการและสวยงาม และสกินต่อไปเป็นสกินระดับ Legend สีส้มนั่นเอง นี่นะ ชุดเหมือนขนมเลยนะ นี่ โมเดลเป็นสีหวานแหววมากนะ เป็นชุดสีชมพู และสกินต่อไปเป็นสกินระดับ Ultimate นะทุกคน สกินนี้ก็ถือว่าสวยงามสุดๆเลย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ครบถ้วนเลย และสกินนี้เป็นสกินระดับ Mythical นะ สกินนี้โมจิก็ยังไม่มีนะ เพราะสกินนี้เข้ามาเมื่อกี้ตามไม่ทันเลยนะ สกินนี้ก็ถือว่าชอบนะ แต่ตามกิจกรรมนี้ไม่ทันเลย และสกินนี้เป็นสกินระดับ limited สีม่วงนั่นเอง สกินนี้ก็จะเปลี่ยนโมเดลเป็นชุดสีเขียวเหมือนกันนะ และสกินนี้เป็นสกินระดับซีซั่น 23 นั่นเองนะ ก็ถือว่าโอเค ไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์หรือเปล่า แต่สวยงามอยู่สำหรับโมเดลของสกินนี้นะ ใครที่ชื่นชอบสกินไหนสามารถบอกกันที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวสกินแต่ละสกินให้ทุกคนได้ดูกันว่าสกินไหนเนี่ยสวยโดนใจแต่ละคนเลย และสกินนี้เป็นสกินระดับ heroic นั่นเองนะ นี่ก็จะเปลี่ยนแค่โมเดลเป็นสีเขียวนั่นเอง ส่วนเอฟเฟกต์ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปนะ นี่ก็เป็นสีฟ้าเหมือนเดิม ส่วนสกิลที่ 1 ก็เหมือนเดิม นี่ ส่วนสกิลที่ 2 ก็เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนั่นเอง แต่เปลี่ยนแค่โมเดลก็ถือว่าสวยงามแล้ว นี่นะ ส่วน ulti ก็จะประมาณนี้เลยเอฟเฟกต์สกินนี้ไม่มีท่าวาร์ปนั่นเองทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูสกินต่อไปกันเลย และสกินนี้เป็นสกินระดับ limited นั่นเองนะ นี่โมจิชอบผ้าคลุมสกินนี้มากๆเลย ดูดิ เพราะมันเหมือนเป็นเสื้อที่คลุมไว้อะนะก็จะประมาณนี้ การโจมตีเอฟเฟกต์สกิลก็ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนไปหรือว่าไม่มีเอฟเฟกต์สกิลก็ว่าได้สำหรับสกินนี้นะ นี่สำหรับสกิลที่ 2 ก็เหมือนเดิม และ ulti ก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีเอฟเฟกต์เหมือนกัน ส่วนสกินนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปนะ แต่โมเดลถือว่าใช้ได้แล้วก็สวยงามอยู่สำหรับสกินนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสกินต่อไปกันเลย และสกินนี้เป็นสกินของวาเลนไทน์นั่นเองนะ นี่ การโจมตีธรรมดาก็จะเป็นธนูสีชมพูนั่นเอง แล้วก็จะมีรูปหัวใจด้วยนะ ส่วนสกิลที่ 1 ก็จะเป็นรูปหัวใจวงรอบตัวเรานั่นเองนะ เอฟเฟกต์สีชมพูก็ถือว่าสวยงามเล่นคู่กับโมทอสแบบสวยงามไปอีกนะ แบบมาเป็นคู่รักอะไรประมาณนี้ ส่วนสกิลที่ 2 ยิงสอดออกไปเป็นหัวใจนั่นเอง นี่นะ และเป็นสีชมพูด้วย สวยงาม ส่วน ulti ก็ยิงสอดออกไปเป็นหัวใจเหมือนกันนะ นี่ เอฟเฟกต์ก็สวยงามเลย และสกินนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสกินต่อไปกันเลย และสกินนี้ก็เป็นสกินระดับ limited นะ ก็เปลี่ยนแค่โมเดลอีกแล้วนะ การโจมตีธรรมดาไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์หรือเปล่า ไม่น่าจะมีนะ ก็เหมือนเดิม นี่นะ แต่ถือว่าเปลี่ยนแค่โมเดลก็ถือว่าโอเคสวยงามแล้ว ถือว่าโอเคเลยสำหรับสกินเนี้ย ส่วนสกิลที่ 2 นะ ก็จะเป็นยิงสอดออกไป ประมาณนี้นะ ไม่มีเอฟเฟกต์สกิลนะทุกคน นี่ ส่วน ulti ก็เหมือนเดิม ไม่มีเอฟเฟกต์สกิลนะ และสกินนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะ ถือว่าโอเคอยู่เปลี่ยนแค่โมเดล โอเค เดี๋ยวเราไปดูสกินต่อไปกันเลย และ skin นี้ก็เป็น skin ระดับ limited เหมือนกันนะ นี่ดูผ้าคลุมดิ สวยงามจริงๆสำหรับ skin นี้ แล้วก็ skin นี้จะมีเอฟเฟกต์เหมือนแนวเป็นสีดำหน่อยนะ นี่ ดู cool ๆดีนะสำหรับ skin นี้ ส่วน skill ที่ 2 เป็นยิงศรออกไปแล้วก็จะมีเหมือนใบไม้สีดำออกมาด้วยนะ ส่วน ulti นี่ก็จะมีปีกนกขึ้นมาด้วยนะสำหรับ ulti skin นี้ นี่ถือว่าสวยงามเลย ดูอีกครั้งนะ นี่ ส่วน skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลย และ skin นี้เป็น skin ระดับ limited เหมือนเดิม นี่นะ ก็เปลี่ยนแค่โมเดลนั่นเอง ส่วนเอฟเฟกต์ก็ยังเหมือนเดิมนะ การโจมตีธรรมดาก็เหมือนเดิม นี่ก็จะเป็นสีฟ้าเขียวประมาณนี้ ส่วน skill ที่ 1 ก็เอฟเฟกต์ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนไปเลยนะ นี่ แต่โมเดลสวยงามมากๆสำหรับ skin นี้นะ ส่วน skill ที่ 2 ก็เหมือนเดิมไม่มีเอฟเฟกต์นะ นี่ และ ulti ก็ไม่มีเอฟเฟกต์เช่นเดียวกัน นี่นะ และ skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปด้วย เปลี่ยนแค่โมเดลเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลย และ skin นี้เป็น skin ระดับ Dimension Breaker นะ skin นี้ถือว่าสวยงามสุดๆเลยนะทุกคน ดูดิ นี่โมจิชอบเล่น skin นี้มาก เพราะดูเป็นสีชมพูปนสีม่วงแล้วก็เอฟเฟกต์สวยงาม การโจมตีธรรมดาน่าจะเป็นการยิงเหมือนคล้ายดวงดาวออกไปนะ ส่วน skill ที่ 1 นี่ผมก็จะเป็นสีเหลืองทองประมาณนี้เลย นี่สวยงามไปอีกนะ ส่วน skill ที่ 2 เวลายิงออกไปเนี่ยก็จะเหมือนมีแมวพุ่งออกไปนะ แล้วก็ยกขาด้วย นี่นะเป็น skin ที่ชอบมากๆเลย และ ulti พอยิงออกไปนี่ก็จะประมาณนี้ นี่นะ ถือว่าสวยงามเลย ดูอีกครั้งนะ นี่ ส่วนตัวก็ชื่นชอบ skin นี้นะ แล้วก็เอฟเฟกต์ท่าวาร์ปเป็นการคุยโทรศัพท์กับไวโอเลตนั่นเอง นี่แล้วก็วาร์ปสุดยอดไปเลยสำหรับ skin นี้นะ ใครที่ชื่นชอบ skin นี้ก็บอกกันด้วยนะ โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับ skin นี้นะ เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลย และ skin นี้เป็น skin ระดับ Legend นั่นเองนะทุกคนนี่ก็จะเป็นเหมือนสายขนมหวานนะ นี่ดูชุดดิ ดูผ้าคลุมด้วยนะ ก็จะเป็นสีหวานแหววหรือสีหวานเย็นนั่นเองนะ ถือว่า skin นี้ เล่นแล้วสดชื่นเลย การโจมตีธรรมดาและ skill ที่ 1 ก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่ ธนูก็จะเป็นสีชมพูนะ นี่นะ วงก็จะมีทั้งก้อนเมฆและก็ดาวนะ ส่วน skill ที่ 2 ดูนี่ นี่ก็จะมีก้อนเมฆออกมาด้วยนั่นเอง เอฟเฟกต์ถือว่าสวยงามเลยนะ ส่วน ulti ก็จะประมาณนี้นะ มีสีชมพูแล้วก็น่าจะมีสายรุ้งออกมาด้วยประมาณนี้เลย นี่นะ ส่วนเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปไม่น่าจะมีนั่นไง โอเค เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลย และ skin นี้เป็น skin ระดับ ultimate นั่นเอง นี่ skin นี้ก็ถือว่าสวยงามนะ ชุดก็ดูอลังการด้วยนะ การโจมตีธรรมดาจะเป็นธนูสีทองเหลืองทองไปประมาณนี้เลย นี่นะ ขณะที่ตัดคลิปอยู่ก็ฝนตกแรงมากๆเลยทุกคน นี่นะ แล้วก็ skill ที่ 1 ก็จะประมาณนี้นะ รวมๆแล้ว skin นี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับโมเดล แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ด้วยนะ นี่ ส่วน skill ที่ 2 พอยิงออกไปเนี่ย ตรงกลางเนี่ยจะเป็นลูกศรที่มีหัวจิ้งจอกอยู่นั่นเองนะ นี่ ส่วน ulti นี่พอยิงออกไปก็จะเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะ นี่สวยงามเลยสำหรับ skin นี้ สวยงามแล้วก็ถือว่าโอเคสำหรับ skin นี้นะ ส่วนท่าวาร์ปก็จะประมาณนี้เลย มีจิ้งจอกอยู่บนประตูแล้วก็วาร์ปกลับบ้าน ก็จะประมาณนี้รวมๆแล้ว skin นี้ถือว่าโอเคนะ สวยและยังน่าเล่นด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลย และ skin นี้ก็เป็น skin ระดับ limited นะ ก็จะเปลี่ยนผ้าคลุมไปอีกแล้วนะ แล้วก็เปลี่ยนโมเดลนะ ก็ถือว่าโอเค แต่ skin นี้รู้สึกว่าจะมีเอฟเฟกต์ skill ด้วยนะ ดูนี่ นี่นะเอฟเฟกต์จะเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยนะ นี่ ส่วน skill ที่ 2 skin นี้มีเอฟเฟกต์นะเนี่ย ส่วน ulti ก็จะประมาณนี้ รวมๆแล้ว skin นี้ยังมีเอฟเฟกต์ให้ดูอยู่ นี่นะ ถือว่าสวยงามอยู่สำหรับ skin นี้นะ เปลี่ยนโมเดลแล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์ด้วย ส่วนเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปไม่มีนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลย และ skin นี้เป็น skin ของซีซั่น 23 นั่นเองนะ โมเดลถือว่าสวยงามและผ้าคลุมสวยงามเลยสำหรับ skin นี้นะ แต่เอฟเฟกต์ไม่มีนั่นเอง เสียดายอย่างเดียว ถ้า skin นี้มีเอฟเฟกต์ก็ถือว่าจะโอเคมากๆเลย แต่ทำไงได้ละเนาะ skin ฟรี นี่นะ ก็จะประมาณนี้ ส่วน skill ที่ 2 ก็เหมือนเดิมไม่มีเอฟเฟกต์เลย นี่ ส่วน ulti ก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีเอฟเฟกต์เลย และสกินนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะ ใครที่ชื่นชอบสกินไหนก็สามารถบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แต่อาทิตย์หน้าสอบแล้วต้องขอตัวไปอ่านหนังสือสอบแล้วก็สอบก่อนนะ พยายามจะลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเพื่อหายคิดถึงนะ หรือว่าไม่คิดถึงกันเลย อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับการรีวิวสกินของเทลนะขาดไป 2 ตัวนั่นก็คือสกินของไมติเคิลนะ ช่วงนี้ฝนก็ตกก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะคะ